สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
ขออยู่ริมได้ไหม
จัง
ไปตรงกลาง
พี่ชากลาง
พี่ช้า
คุณจะเกี่ยงอะไรกัน
ผู้อาวุโส
นี่มา
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แถลงข่าวเป็นทางการแล้วค่ะ Be My Boyfriend สองเป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันแถลงข่าวของพวกเรานะครับใน Concert เนาะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ Be My Boyfriend สอง ครับผมก็มีแฟนๆ มีพี่ๆสื่อมวลชนมาให้ความสนใจกันเยอะๆมากครับสำหรับวันนี้แล้วพวกเราก็ตื่นเต้นมากด้วยด้วยตื่นเต้นมากด้วยเหมือนกันเพราะว่า ห่างเวทีไปนานเหมือนกันนะ
ใช่ห่างเวทีไปนานแล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างเลยมีซีรีส์ด้วยนะครับผมมีโปรเจกต์เพลงแบบ sub-unit ด้วยเพลงอยากจะบอกว่าคือโปรเจกต์เนี้ย
ใช่
Be My Boyfriend สองเนี่ยคือเขาบิวเพลงมาแบบว่าสร้างเพลงใหม่ให้เพื่อพวกเราเลย
ใช่
ใช่ครับ
ผม
เนี่ยก็พูดไม่ถูกไม่ถูกแบบ
จริงตื่นเต้นยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับผม
โปรเจกต์นี้เยอะมากทำเพลงก่อนมีมีเขาเขามีการแบ่ง unit อย่างชัดเจนยังไง
ใช่ครับผมก็จะมีในโปรเจกต์นี้นะครับผมจะมีทั้งหมด สี่ เพลงด้วยกันก็เพลงแรกจะเป็นเพลงรวมนะครับผมก็คือเพลงช็อกโกแลตที่ปล่อยมาแล้วก็ตอนนี้มี เอ็ม วี แล้วด้วยครับผมก็ตอนนี้มีคนเข้าชม สอง ล้านวิวก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่สนับสนุนพวกเราเนาะแล้วก็จะมีเพลงอาเพลงรวมอีกเพลงหนึ่งที่เพิ่งปล่อยไปวันนี้เลยก็คือ I Will Be Your Boyfriend
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็อย่าลืมเข้าไปช่วยปั่นวิวเข้าไปฟังได้นะครับผมแล้วก็อีก สอง เพลงนะผมเป็นเพลง Overtime กับ In My Room ครับผมก็จะแยกเป็นสอง unit ด้วยกันใช่ก็คือ สาม สาม ก็คือของ In My Room เนี่ยก็จะมีบุญมีน้องมาร์คแล้วก็จะมีทะเลครับผมส่วน Overtime นะครับผมก็จะมีตับลึกมีพี่คชาแล้วก็มีทอมมี่ครับใช่ครับ
อันนี้มันแยกจากอะไรคะ
อายุ
อายุอายุแล้วครับ
ต้องอายุแล้วแหละ
มาร์คบอกว่าอายุก็อายุแล้วครับ
ครับผม
ยังเนียนได้อยู่นะเนี่ย
อ่ะนอกนอกจากเพลงแล้วก็ยังมีเป็นซีรีส์
ใช่
ใช่เป็นเป็นหนังผีเนาะเป็นซีรีส์ผี
เป็น comedy
มัน comedy ครับ
comedy
comedy แล้วเป็นผีไหม
จริงๆมันมีทุกอารมณ์เลยฮะมีแบบ comedy แล้วก็เป็นผีหลอนๆด้วย
ดราม่า
ดราม่าด้วยแล้วก็มีเรื่องของมิตรภาพของกลุ่ม
ใช่ครับ
ดูจากตัวอย่างไม่น่ามีดราม่านะคะ
มันมันดราม่าแบบ comedy
ไม่อยาก spoil
เข้าไปดูข้างใน
เรียกว่าครบทุกรสชาติ
ทุกรสชาติแน่นอน
อ่ะอย่างสุดท้ายบอกว่ามีมีเป็น Concert ด้วย
ครับผม
อันนี้ยังไงบ้าง
ก็สำหรับ Concert ปีนี้ก็จะมีเหมือนกันครับจะจัดขึ้นในวันที่ สอง กรกฎาคมครับแต่เราจะเปิดขายบัตรกันในวันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายนที่จะถึงนี้แล้วครับผมก็สามารถจองบัตรกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะ ดี เอ็น ดี ดอท คอม ครับ
ใช่ครับ
เวลา สิบโมงตรงใช่ไหมครับ
ใช่ สิบโมงตรง
ใช่ก็ซึ่งใน Concert นะครับผมก็จะมีโชว์หลายๆอย่างที่แบบ
ใช่ครับ
อ่ามีโชว์เดี่ยวของพวกเราด้วยใช่แล้วก็โชว์กลุ่มนะครับผมแล้วก็จะเป็น special show ที่แบบเรายังไม่บอกดีกว่าว่าคืออะไร
แต่ทุกโชว์พวกเราเตรียมตัวมาแล้วสนุกแน่นอนครับ
นอกจากพวกเราก็จะมีแขกรับเชิญมาใน Concert อีกครับผมซึ่ง
เฮ้ยใครอ่ะ
special มากเพราะพวกเราก็ยัง
ยังไม่รู้
ทีมงานเตรียมมาเซอร์ไพรส์คนดูเซอร์ไพรส์เราด้วย
แต่ไม่รู้ว่าคือใครเหมือนกัน
เราก็ลุ้น
อืม
พี่ทอมเขามีอะไรอยากจะพูดด้วยกับ
ครับ
อ่ะทอมมาใช่ไหม
ฝากแฟนๆทุกคนนะครับมาดูกันเยอะๆด้วยนะฮะ ช่วยไงเห็นผมพูดเลย
อ่ะพี่ทอมติดตามข่าวสารทั้งหมดทั้งมวลของ Be My Boyfriend ได้ที่ไหนบ้าง
ครับผมก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel นะครับ The ดี เอ็น ดี ที เอช นะครับผมสามารถติดตามมาได้เลยนะครับ
สำหรับใครใครที่อยากดูซีรีส์เมื่อกี้บอกไปยังขายไปยังว่าต้องทำอะไรนะ
อ่าก็สำหรับ
สมัครสมาชิก
ใครนะครับผมที่อยากดูซีรีส์นะครับผม Rose in the House ของเรา Be My Boyfriend สองนะครับก็สามารถนะครับผมเข้าไปสมัครสมาชิกนะครับผมได้ที่อ่า YouTube ของ The ดี เอ็น ดี ครับผมก็กดจอยเข้าไปสมัครสมาชิกเพียงแค่ หกสิบห้า บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าถูกมากๆครับผม
ใช่ครับผมที่สำคัญคือพรุ่งนี้ถ้าใครที่เป็น member จะได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะ
Exclusive
Exclusive อ่าใช่ครับผมให้ดูนะครับผมก็อย่าลืมสมัครกันเยอะๆนะครับ
ต้องสมัครเลยตอนนี้
อะไรนะครับ
ใครถามอะไรนะอ่ะงั้นต้องสมัครเลยตอนนี้เนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวอย่างเต็มดูได้วันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ วันนี้สามทุ่มตรง
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ไปสมัครวันนี้เลย
ใช่ครับ
ดูเลยสามทุ่มนะครับ ช่วยกันปั่นวิวด้วยนะครับผมเป็นเพลงที่น่ารักน่ารักมากๆที่จริงเพลงนี้มันจริงๆอะพีโรสเป็นตัวแทนแฟนคลับ
น่ารัก
ใช่
ใช่เพลงนี้ก็จะมอบให้แฟนคลับทุกคน
ใช่ครับ
ฝากสนับสนุนด้วยครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ